สวัสดีจ้ะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะจ๊ะ วันนี้ลูกสาวก็เล่นที่จังหวัดชลบุรี โอ้โห ไปถึงชลบุรี ก็ฝนตกนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว แล้วลูกสาวก็ได้ไปขายบัตรที่หน้างานด้วย และลูกสาวพูดว่า วันนี้ขออย่าให้ฝนตกนะคะ <laughs> ก็น่าจะเป็นจริงนะ ถ้าลูกสาวเอ่ยอะไรแล้ว มันต้องเป็นจริง พี่รันเชื่อแบบนั้นนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องโจด้วย ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ อันทรงเกียรติ คนที่คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ แล้วก็หนังคายอ้อ ก็ขอให้ปังๆพันล้าน ไม่ต้องคิดอะไรมากพี่รันว่านะ เราเป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงานอยู่แล้ว ยังไงก็ คนไทยแล้วก็ทั่วโลกอะเอาว่าคนไทยที่อยู่ทั่วโลกเขาสนับสนุนนะหนังคายอ้อเนี่ยพี่รันก็เนี่ยวันนี้พี่รันก็ใส่เสื้อคายอ้อด้วยนะเห็นไหมใส่เสื้อคายอ้อก็ซื้อจากน้องโจนั่นแหละคายอ้อนะก็ส่งเสริมนะคะส่งเสริมเป็นกำลังใจให้น้องโจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีนะพี่รันเชื่อว่าหนังคายอ้อจะต้องไปได้สวยและจะต้องทำเงินได้เยอะมหาศาลเลยทีเดียว แล้วก็ลูกสาวนะคำพูดของลูกสาวคำพูดอุ๋งอิ๋งก็พูดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่า จะพาพ่อโจจับเงินพันล้าน เห็นไหมล่ะ พี่รันเชื่อว่าทำได้นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ยังไม่เคยลืมสัญญาที่ให้ไว้นะ ยังอยู่ในความทรงจำอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ขอให้น้องโจปังๆทำหนังคายอ้อได้พันล้านนะคะ ถึงไม่ได้พันล้าน ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราทุกคนไทยรู้จักนะหนังคายอ้อ แล้วก็รอรับชมวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะเปิดมาใช่ไหมเอ่ย ที่จะเปิดฉายทั่วประเทศไทยนะทุกคนก็เตรียมตัวนะคะ ไปดูหนังคายอ้อได้เลยพี่รันเชื่อว่าหนังเรื่องนี้สุดยอด พี่รันยังอยากจะไปดูเลยนะพี่รันยังอยากจะไปดูเลยเดี๋ยวพี่รันจะบินกลับไปดูนะ หนังคายอ้อนี่เห็นไหมใส่เสื้อวันนี้ก็ใส่เสื้อมาเลย ใส่เสื้อหนังคายอ้อนะคะ ดูแลน้องโจดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็อุ๋งอิ๋งศูนย์หน้าของสาวน้อยก็วันนี้ก็เล่นที่จังหวัดชลบุรี น้องโจก็อยู่ด้วยในจังหวัดชลบุรี แล้วก็ลงรถปุ๊บก็ได้กำลังใจจากพ่อนนท์แม่บี10,000 บาทนะคะ10,000 บาท สุดยอดมากนะคะ แล้วก็ปังอ่ะ แล้วก็ไปขายเสื้อหน้างาน แล้วไปขายเสื้อหน้างาน แล้วก็เป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะ เป็นอะไรที่เต็มที่อ่ะกับงานอ่ะ ลูกสาวเต็มที่กับงาน ถ้าฝนก็อย่าให้ฝนตกเลยเนาะ ฝนก็อย่าตกเลย ก็ให้ลูกสาวได้แสดงอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นเวที เป็นเวทีครั้งแรก และเป็นสนามครั้งแรกด้วยที่ลูกสาวไปเล่นครั้งแรกด้วยนะ ยังไม่เคยเล่น เพิ่งจะเล่นครั้งแรกด้วย ใช่หรือเปล่า พี่รันน่าจะใช่นะ พี่รันว่านะ ก็เห็นน้องโจพูดว่าสนามนี้เพิ่งจะเล่นครั้งแรกอะ ก็ขอให้คนเต็มเยอะๆ ขอให้คนล้นสนาม ก็ขอให้คายอ้อปังๆ แล้วขอให้ลูกสาวปังๆ แล้วก็เสร็จงาน แล้วก็รู้สึกว่าจะไปเล่นที่ เดี๋ยวระยอง ไประยองแล้วก็ไปสระบุรี แล้วก็ไปสุพรรณบุรี เดินทางไปเลย ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ลูกสาวไปเล่นที่ไหน ศูนย์หน้าสาวน้อยนำโดยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่ไหนก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องโจด้วย ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ แล้ววันนี้ก็งอนลูกสาวว่า อุ๊ย พ่อมาหา ไม่เห็นถามพ่อเลยว่ากินข้าวหรือยัง ทานข้าวหรือยัง เออ ทำไมพ่อสบายดีไหม อะไรแบบเนี้ย เขาก็นอยลูกสาวนะ ก็เสร็จแล้วลูกสาวก็กลับมาพูดว่าพ่อได้รับรางวัล ลูกสาวดีใจ ลูกสาวบอกว่าอะไรนะ ปป อะไรนะ <laughs> อะไรนะ อะไรในคลิปอะ พี่รันก็ไม่รู้ความหมายหรอก ก็ขนาดพี่รันยังไม่รู้ความหมายแล้ว อุ๋งอิ๋งจะรู้ความหมายได้ไง <laughs> ไอ้ปปอะไรก็ไม่รู้ อะไรนะ ตำรวจ อะไรนี่แหละ อุ๋งอิ๋ง ตลาดวิ่งซูฟัด อมตะนคร บ้านเก่า พี่รันไม่รู้นะ เนี่ย ครึกครื้นเมื่ออุ๋งอิ๋ง โอ้ สุดยอดมากอะนะ พี่รันว่ามันครึกครื้น แล้วลูกสาวเราก็มา แล้วก็พ่อโจน้อยใจอะ เป็นกรรมการตำรวจในจังหวัดมหาสารคาม เป็นกรรมการเหรอ ปปจ. นี่นะ เป็นกรรมการตำรวจในจังหวัดมหาสารคาม อ๋อ เป็นกรรมการ เป็นกรรมการตำรวจในจังหวัดมหาสารคาม อุ๋งอิ๋งคุยกับพ่อแน่ พ่อโจงอนแล้ว เห็นไหม ฝนหยุดตก ย่างบ่สนใจพ่อเลย <laughs>
เสียงแมวท่านพี่น้องว่า
โอ้บ่สนใจพอเลย น้อยใจ น้อยใจลูกสาวอะบ่สนใจพ่อเลย สนใจทำไมจะไม่สนใจ แต่ก็คนเรานานๆเจอกันเนาะนานๆเจอกันมันก็ พี่รันว่านะมันก็จะห่างเหินกันนิดๆหน่อยๆอะพี่รันว่านะแต่ก็ปกติธรรมดานะลูกสาวอะ เขาก็ยังโทรคุยหากันตลอดเรื่องงานอะแล้วตอนนี้เขาจะสนิททางเสี่ยวนนท์กับแม่บีซะมากกว่า แต่ก็ยังไงเขาก็เป็นพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีกันน่ะพี่รันเชื่อพ่ออุ๋งอิ๋งพ่อโจ โหแล้วซีโรด อ๋อ ความหมายมันคือ
พ่อน้อยใจแล้ว
เป็นกรรมการตำรวจในจังหวัด เป็นกรรมการตำรวจในจังหวัดมหาสารคาม มันทำงานเกี่ยวกับอะไรพี่รันไม่รู้นะ
น้อยใจแล้ว
นี่แหละก็ดีใจอะ ดีใจกับลูกสาวอะนะ ดีใจกับลูกสาวแล้วก็ดีใจกับพ่อโจ เห็นไหมล่ะ พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีมันนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในสาวน้อยนะพี่รันว่านะ ดีใจอะ ก็ดีใจนะ ขอแสดงความดีใจกับน้องโจด้วย แล้วก็ขอแสดงความกับลูกสาวด้วย ตอนไลฟ์สด ลูกสาวไลฟ์สดก็ได้น้องนโม แล้วก็แม่อีเตอร์ แล้วก็ท่านหนึ่งนะ ได้ตั้ง30,000นะมาลัยน้ำใจ แล้ววันนี้พ่อน้องนนท์กับแม่บีก็ให้อีก ให้เป็น มาลัยน้ำใจกับลูกสาวอีกนะคะ นี่แหละ คนมีบุญบารมีแม่ เงินทองไหลมาเทมา ก็ขอให้ลูกสาวปังๆนะคะ แล้วก็ทำตัวน่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อโจ แล้วพ่อโจก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสูนาสาวน้อย แล้วก็เราเป็น FC แล้วก็ติดตามให้กำลังใจน้องโจและให้กำลังใจลูกสาว ให้ยืนหนึ่งตลอดกาลอะนะคะ แล้วพี่รันก็ ฝากไปติดตามช่องพี่รันด้วย ช่องยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากค่ะ